ประดับปะค้นหาทิศทางจะยำจะยืนจะเดินลงทิศลงทางแอบใครข่มใจข้างในยิ้มสู้ทุกอย่าง ไม่มีใครไม่แบ่งไม่ใช่ไม่เป็นทุกข์ ฉันสนุกกับสิ่งที่ฉันนั้นค้นหา จะเดินไปทางไหนจะเป็นอะไรในสายตาเพื่อฉันเป็นคนเลือกจะไขว่จะคว้า ความสุขนั้น และฉันมาในวันนี้ ด้วยหัวใจ ที่เปลี่ยนไป เพื่อค้น อะไรที่ปลายฟ้า ห่างออกไป มีเมฆใส ลมปลิวไหว เวหาปักษาจะหันมายิ้มให้ไหม ในใจแบ่งปันเรื่องเดียวกับฉันไหม สุขเธอและเขาต่างกันกับฉันไหม ฉันอยากรู้
ทางหลักเป็นวิทยากรครับเป็นอาจารย์สอนหลักสูตรต่างๆ
เห็นด้วยตาครับ กลุ่มที่เป็นผลไม้อินเตอร์นะครับตอนจบช่วยยกมือยกไม้แบบเขาบ้างพี่หน้าเฮ่บ้างนะครับ
อีกคนหนึ่งที่แบบเป็นจุดเด่นเป็น motivational trainer เป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับพนักงานในองค์กรต่างๆหน่วยงานราชการรวมถึงนักเรียนนักศึกษา เวลาไปสอนจะมีโน้ตบุ๊กมี pointer มีโปรเจคเตอร์แล้วก็มีกล้อง เวลาให้เขาทำเวิร์กช็อปเราหยิบกล้องมาถ่ายเขาคนชอบถ่ายรูปครับเป็นคนที่มีกล้องแล้วก็ชอบถ่ายรูปเก็บภาพความทรงจำตัวเองดีๆมากๆแล้วจริงๆแล้วบริษัทต่างๆหรือหน่วยงานต่างๆเวลาเขาจัด outing หรือจัดฝึกอบรมก็จะอยู่ในกรุงเทพไม่เกิน200กิโลจากกรุงเทพโดยประมาณหัวหินชะอำนครนายกปราจีนบุรีพัทยาชลบุรีเป็นจังหวัดที่ไปบ่อยมากใน บ้านเรามีการเดินทางไปไหนผมไปมาครบทุกอย่างรถไฟขับรถไปเอง รถบัส ทุกอย่างครับบินไปรวมถึง ตั้งเป้าหมายว่าจะปั่นจักรยานไปจังหวัดเชียงใหม่เร็วๆนี้ จังหวัดตากแล้วเลี้ยวซ้ายไปจังหวัดเชียงใหม่ไปลำปางแล้วก็เชียงใหม่ครับแต่ถ้าเลี้ยวขวาไปกำแพงเพชรซึ่งเราไม่ได้ไปทางนั้นอยู่แล้วเห็นป้ายกำแพงเพชรทุกครั้งที่ขึ้นจังหวัดเชียงใหม่แต่ไม่เคยไปเลยไม่เคยรู้จักกำแพงเพชรรู้จักแต่ชื่ออย่างเดียวครับ
เมืองนครชุม อาณาจักรที่เคยรุ่งเรืองสูงสุดในอดีต เคยเป็นเมืองลูกหลวงแห่งราชอาณาจักรสุโขทัย เจริญรุ่งเรืองอยู่ประมาณ 200 ปี กลายเป็นเมืองร้าง ถูกลดขั้นเป็นตำบลเล็กๆ ตำบลหนึ่งในเมืองกำแพงเพชร
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณยายครับ สวัสดีครับ
นับวันความเจริญของเมืองใหญ่ก็ดูดคนวัยหนุ่มสาว ลูกหลานย้ายถิ่นฐานเข้าไปทำงานในเมือง ทิ้งไว้แต่คนรุ่นเก่าๆ ที่บ้างก็ออกมานั่งล้อมวงสนทนา กินเมี่ยงกินหมาก และตกเย็นก็ปิดบ้านเงียบเชียบ
จากตลาดย้อนยุคนครชุมไหมครับ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักใช่ไหมครับ เคยไปตลาดนครชุมไหมครับ
ไม่เคยไปเลย
ไม่เคยไปเลยนะครับ
ไปที่อยู่แค่นี้เอง
มีอะไรน่าเที่ยวครับ
อ๋อไอ้ไปเที่ยวมันก็เลยไปเที่ยวไปธุระไปอะไร
อ๋อครับ
เคยครับ
เคยไปมันมีอะไรน่าเที่ยวพี่ชอบอะไรมัน
เป็นบ้านสมัยโบราณอยู่
อ๋อเป็นบ้านโบราณอยู่
ชอบสถานที่
สถานที่ไปบ่อยไหมครับ
ก็ไม่ค่อยบ่อย
ไม่ค่อยบ่อย
ส่วนมากก็จะมีอาหารแบบว่าพื้นบ้านอะไร
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นแบบทำย้อนโบราณอย่างใส่กระทงอะไรแบบใส่ใบตองอะไรเงี้ย
จุดเด่นเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ไม่เคยได้ไปเลยครับ
อ๋อไม่เคยไปเลยครับแต่รู้จัก
รู้จัก
แต่ไม่เคยไปโอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ชาวบ้านนครชุมกลุ่มหนึ่งที่อยากจะฟื้นคืนชีวิตอันสดใสกลับมาให้กับตลาดนครชุม จึงชักชวนกันจัดตลาดย้อนยุคที่ดำเนินการโดยชุมชน เป็นตลาดที่เปิดเฉพาะช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์แรกของเดือน ประตูบ้านที่เคยปิดมาแรมปี วันนี้จึงได้ถูกเปิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ลองทุกร้านเลย
ไม่เป็นไรค่ะ
อันนี้ต้องใส่ถุงหรือใส่จานครับ
ใส่จานก็ได้ใส่ถุงก็ได้ค่ะแล้วแต่ลูกถนัดนะคะ
โอเค
คำถามว่าเหรอ
หน้ากล้องส่อง
ที่จริงมี4สาว คุณพ่อมีลูก9คนแล้วก็พวกเราเป็นผู้หญิง4คน เวลามานะพวกแม่ค้าบางคนเขาบอกเจ้าของตลาดย้อนยุคมาแล้วคือเขาแซวป้านะพวกเด็กๆที่เขาขายของกันนะก็เลยบอกว่าไม่รู้เป็นไรพอถึงนั้นอยากมาพอมาแล้วนะไอ้ที่เคยปวดขาเคยเจ็บเคยคันตรงนู้นตรงนี้ไม่มีแล้วน่ะเพราะเราเลยได้ทำอะไรต่ออะไร work อยู่ตลอดเวลา
ไม่เป็นไรครับ
บวชพระอะไรเนี่ยเขาจะจ้าง
ให้พรเรา
แล้วก็มีส้มโอมีกล้วยไข่มีขนมเนี่ย
ครับ ลูกโยน
ลูกขนมลูกโยน
ผมเป็นหนึ่งในนั้นที่ชอบอะไรที่แบบโบราณที่เขาว่าเฮ้ยที่นี่เก่านะเออที่นี่น่าสนใจนะที่นี่มีถนนคนเดินนะที่นี่มีตึกเก่าๆมาถ่ายรูปสวยนะอยากเห็นครับ
สุขจากการที่เราได้ขายของใช่ไหมคะพอขายมีรายได้เข้ามาปุ๊บก็ทำให้มีรายได้เข้ามาในชุมชนแล้วเกิดการอยากจะขายทำให้ดีที่สุดคือขายของใช่ไหมคะคือใส่ใจลงไปจะทำยังไงให้ลูกค้าเข้ามาหาเราเยอะๆมากๆแล้วก็มีจัดกลุ่มคณะกรรมการมาคุยกันเราจะไม่ให้ใช้พวกภาชนะพลาสติกโฟมอะไรเงี้ยเราจะใช้ใบตองอุปชนะที่หาซื้อได้ในนครชุมใบตองนี่ถูกกว่าโฟมนะคะแต่คือถามว่า ใบตองเนี่ยมันจะต้องเสียเวลาในการที่จะต้องมาแม็กแต่แม่ค้าบางคนถ้าเกิดเขาทำอย่างนี้ปุ๊บเขาขายได้ เขาก็จะทำอย่างนี้คือคนที่มากินมาอะไรเงี้ยเขาจะยึดติดกับใบตอง ก็อยากให้ใช้ใบตองให้มาก
ไม่ใช่ได้ที่เงินทองเยอะค่ะ คือได้เผยแพร่อาหารที่ว่าเกือบจะไม่มีคนสืบทอด พอได้ขายแล้วนะคะ ก็ ขายได้ ขายได้พอได้แต่งตัวสวยเดือนหนึ่งนะคะ เป็นก้นครัวอยู่บ้านที่นี่มาแต่งตัวย้อนยุค ก็มีความสุขตรงนี้ค่ะ ตรงที่ได้แต่งตัว บางคนเนี่ย ใส่ผ้าใหม่ทุกเดือน เพราะว่าทำให้เราสบายใจไงคะ ได้เผยแพร่ จริงๆ คนมาครั้งแรกๆนี้ก็จะ 50 อัพ แต่ไม่ค่อยได้ไปเผยแพร่แล้วล่ะทำไม่ไหว ถ้า 18 อัพนี่เขาตื่นเต้น ถ้าเห็นเราห่อขนมเขาช่วยห่อ ขอห่อได้ไหมป้า หรือว่าอันนี้ทำยังไง ถ้านัดเขาเดือนหน้ามาอีกสิลูก เดือนหน้าจะทำเนี่ยเขามานะคะ คืออยากจะให้คนที่ คิดว่าของเก่าที่มันใกล้ตายอ่ะมันความจริงมันมีคุณค่า อยากให้เขาคิดแบบนั้น คนอย่างนั้นก็กำลังเป็นนักศึกษาหรือเริ่มทำงานมาเที่ยวอะนะคะ จะได้นำไปเผยแพร่ คนพวกนี้แหละกำลังรักสนุก เดี๋ยวมาแล้วก็ถ้าดีก็มาอีก อย่างเงี้ยค่ะ
ความสุขของผมเวลาไปเที่ยวทุกที่คือเราได้ไปเจอบรรยากาศได้ไปเจอแบบนั่งนิ่งๆแล้วได้เห็นคนผ่านไปผ่านมาแล้วเขายิ้มให้เรา ความสุขคือแบบได้ไปกินอาหารอร่อยๆซึ่งเป็นดั้งเดิมของพื้นที่นั้นๆได้เห็นรอยยิ้มของพ่อค้าแม่ค้าซึ่งผมเชื่อว่ามันเป็นประเพณีหรือมันเป็นเอกลักษณ์ของทุกชุมชนในพื้นที่นั้นๆที่เขาทำขึ้นมาครับ แล้วมันมีความสุขจริงๆ
ตอนแรก มาตรฐานเราวางไว้ดี
ครับ
แต่ตอนนี้พอเราอยากได้ร้านให้มันคึกคักขึ้น ระเบียบมันอาจจะลดลงไปนิดนึง
ผมว่ามันเหมือนทุกที่ครับถ้าคุณครูพูดมาคือพอเราเริ่มโตขึ้นมีร้านเริ่มเยอะขึ้น
ค่ะ อืม
บางอย่างมันจะเริ่มหายไปแล้วอยู่ที่ว่าเราจะคุมยังไงหรือต้องอยู่ที่เราวางว่า
อืม อืม หาต้องคุม
คนเข้ามาปุ๊บต้องตามเราเหมือนเดิมไหมอะไรเงี้ยหรือเราจะตามเขานั่นแหละครับเหมือนนักท่องเที่ยวเราทำเพื่อเอาใจนักท่องเที่ยวหรือ
ใช่ ค่ะ
ให้นักท่องเที่ยว มาทำตามเราแค่นั้นเอง
ถูกถูกถูกค่ะ
นะครับ
ถนนคนเดินตลาดน้ำตลาดโบราณ ผุดขึ้นมากมายเป็นแม่เหล็ก ดึงดูดนักท่องเที่ยว ด้วยอาหารการกินท้องถิ่นบรรยากาศบ้านเก่า มีทั้งแบบนายทุนและแบบชุมชนรวมตัวทำกันขึ้นมา แม้ตลาดนครชุมจะเริ่มต้นจากความฝันอันสวยงามของชุมชน แต่เมื่อมีการรวมตัวของคนมากขึ้น ความต้องการที่แตกต่างกันทำให้เราต้องมองย้อนกลับไปหาจุดเริ่มต้นใหม่ ซึ่งวันนี้ก็คือวันที่แม่ค้า ชาวบ้านนครชุม และเจ้าหน้าที่เทศบาล ยอมนั่งลงเพื่อร่ำเรียนวิชาการตลาดย้อนยุค
สามารถคุยตอบโต้ผมได้นะครับสามารถยกมือถามได้ทุกๆเรื่องที่มันไม่เข้าใจประเด็นไหนอะไรนะครับเรามาแชร์กันวันนี้ไม่ใช่เป็นการสอนนะ ไม่มีคุณครูตีไม่มีการมายืนหน้าชั้นเรียนเด็ดขาดนะครับแบ่งเป็น4กลุ่ม เล็กๆในการทำเวิร์กช็อปกันดีกว่านะครับเอาง่ายๆก่อน หมายถึงราคา ถูกไหมครับหมายถึงเศรษฐกิจหมายถึงสิ่งที่คุณอยากได้หมายถึงตัวเลขที่ทุกคนอยากได้ด้วยนะครับ เราลองมาดูครับว่าสถานที่เรามีจุดเด่นยังไงบ้างมีอุปสรรคยังไงเราคิดว่าเราจะทำให้ตลาดนครชุมเป็นอย่างไรในอนาคตดีกว่านะครับลองคิดดูครับ โปรโมชั่นลองคิดดูว่าสินค้าที่เรามีอยู่ในพื้นที่เราเนี่ยนะครับทุกๆอย่างที่เขาขายกันโดยทั่วไปนะครับหรือยกตัวอย่างที่มีอยู่ณตอนนี้ก็ได้ว่าเฮ้ยเราควรจะทำโปรโมชั่นจัดยังไงให้คนเขาดึงดูดให้คนเขาสนใจซื้อ เรามาดูเรื่องของสินค้าในนครชุมเรา จุดเด่นของสินค้าเราพอที่จะขายได้ไหมคิดว่ามันควรจะมีอะไรเพิ่มเติมอะไร ทุกๆอย่างนะครับผมไม่รวมถึงการแต่งกายของคนด้วยทั้งหมดนี้ทั้ง4หัวข้อเราไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับเรามาช่วยกันคิด อ่ะอีก1 นาทีนะครับเดี๋ยวขอตัวแทน1คนด้วยนะครับผมจะไล่มาตามหัวข้อเลยนะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแจกให้แต่ละกลุ่มนะครับ เดี๋ยวพอกลุ่มไหน พูดนะครับ คนที่นั่งฟังเนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมสามารถเขียนเพิ่มเติมลงไปได้ในหัวข้อที่เพื่อนกำลัง present อยู่อ่ะนะครับ กลุ่มแรกก่อนนะครับ
อันนี้คิดมาจากการขายก๋วยเตี๋ยว 100 ชามต่อ 1 วัน
ครับ
คิดได้ขั้นต่ำนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ มีก๋วยเตี๋ยวขายแล้วก็ควรจะมีน้ำดื่มด้วย ถ้ารวม 2 รายการแล้วเนี่ยมันจะเป็น
ตัวเลขนี้คือ 485000 ครับ
อันนี้เป็นภาพรวมถ้าหากว่าคิดถึงว่าจำนวนร้านค้าในนครชุมเนี่ยที่มีการค้าขายในลักษณะนี้จำนวน 80 ล้าน มันก็จะเป็นยอดเงินถึงปีละ 16 ล้านบาท แต่ด้วยความจริงแล้วมันไม่ใช่ เพราะว่า กิจการอื่นๆซึ่งขายของที่ใหญ่กว่า ก็มีต้นทุนสูงกว่า แล้วก็มีกำไรมากกว่านะครับ อันนี้เป็นการประเมินการขั้นต่ำที่สุด
ขอให้กลุ่มแรกก่อนนะครับ ผมถามก่อนแล้วกันครับ คิดว่าตัวเลขนี้ที่ตั้งเป้าไว้เศรษฐกิจในชุมชนเราคิดว่าเพียงพอไหมครับ
ถ้าต่อเจ้าพอแต่ถ้าในชุมชนอาจจะไม่พอ
ครับ ไม่พอถูกไหมครับที่ตัวเลขทั้งสองอย่างเนี่ยถ้าทั้ง 80 เจ้าเพียงพอตัวเลขมวลรวมต้องเพียงพอนะมันต้องเท่ากันไม่เป็นไรเดี๋ยวผมให้ทุกคนให้แต่ละกลุ่ม3กลุ่มเขียนตัวเลขที่คิดว่าพอให้ผมหน่อย
ที่ตั้งของตลาดย้อนยุคที่เราทำมาหากินกันในแต่ละเดือน ก็อยู่ในบริเวณชุมชนค่ะ การเดินทางไปมาสะดวกค่ะ มีความรุ่งเรืองมาก่อน เป็นตลาดที่มีคนเดินมากค่ะ มีลำคลองสวนหมากไหลผ่านนะคะ ซึ่งในอนาคตเนี่ยเราอาจจะทำเป็นตลาดน้ำก็ได้ค่ะ ประการต่อไปก็คืออยู่ใกล้กับถนนพหลโยธิน ถ้าหากว่า เรามีป้ายใหญ่ ๆ บอกนะคะว่าเชิญแวะชมตลาดย้อนยุคเพื่อที่จะให้คนไปมาเนี่ยผ่านว่าอ๋อเขามีตลาดย้อนยุคกันน่าแวะนะ ปัญหาและอุปสรรคนะคะ แม่ค้าต้องอาศัยความร่วมมือจากเทศบาล และประการต่อมาคือแม่ค้ามีความรู้ในเรื่องชุมชนน้อย ก็อยากจะให้มีการอบรมในเรื่องนี้ด้วยนะคะ ข้อต่อไปก็คือเขาบอกว่ายังใช้ภาชนะที่ยังไม่เหมาะสมกับเอกลักษณ์ของตลาดย้อนยุคค่ะ อยากได้ศูนย์การเรียนรู้ที่ตลาดย้อนยุคให้มั่นคงให้แข็งแรง ให้เป็นที่น่าเลื่อมใสน่าศรัทธาที่จะเข้าไปนะคะ อยากจะมีการจัดมัคคุเทศก์
ดีครับผมว่าอยู่ในเรื่องเลยอันนี้อยู่ในเรื่องเลย
นะคะ
กลุ่ม 2 พูดเรื่องของสถานที่ครับถามว่าดีไหมผมตอบเลยว่าใช้ได้นะครับถ้าเราสามารถดึงศักยภาพหรือจุดเด่นของพื้นที่เราออกมาใช้ได้มันทำให้การขายของเราง่ายขึ้นถูกป่ะการตั้งโปรโมชั่นง่ายขึ้นราคาก็เพิ่มขึ้นตามสำคัญนะครับโอเคขอเชิญกบมือให้กลุ่ม2ก่อนนะครับแล้วขอเชิญกลุ่ม3ด้วยนะครับ
สินค้าของเราก็คือเราขายพวก อาหารการกิน โบราณสถาน โดยเฉพาะตลาดย้อนยุคของเราที่เราขายนะตลาดย้อนยุคก็จะมีอาหารที่เป็นอาหารของเอกลักษณ์ของเรา พวกเมี่ยง พวกข้าวตอกอะไรเนี่ยเป็นอาหารที่ขายได้ทุกวัน ขนมจีบนี่ของเราเป็นขนมจีบที่ทำจากแป้งข้าวเจ้านะคะ แตกต่างจากที่อื่น โบราณสถานที่มีเรื่องเล่าความเป็นมาเป็นไป อย่างเช่นบ้านพระโป้หรือคลองสวนหมากนะคะเราก็มีตำนานที่จะให้นักท่องเที่ยวได้ศึกษาตรงนี้ สิ่งที่เราต้องการคือการ พัฒนาคุณภาพสินค้าที่เรามีให้มีอายุได้นานอย่างข้าวตอกเนี่ยปกติแล้วจะมีอายุแค่3 วัน 4 วันใช่ไหมคะเราก็อยากจะให้พัฒนาเป็นการแบบอายุได้สัก 15 วันขึ้นไป เพื่อนักท่องเที่ยวจะได้ไปฝากเขาได้ไกลๆเป้าหมายของเราคือต้องการให้มีนักท่องเที่ยว เพิ่มมากขึ้นจากสิ่งที่เราจะต้องทำคือพามาทำกิจกรรม
เมื่อกี้บอกว่าเป็นการต่อยอดในเรื่องของการทำอาหารและอาหารเราสามารถทำให้ product เราอาหารเราอยู่ได้นานในการไปซื้อของฝากเนี้ย มันก็จะสามารถไปช่วยในส่วนของการทำโปรโมชั่นได้กลับไปของฝากได้มากขึ้นนึกออกครับมันช่วยกันได้ราคาก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันมีการท่องเที่ยวเห็นไหมท่องเที่ยวมันสามารถเพิ่มมูลค่าได้ไหมครับ ได้ถ้าสามารถทำให้ชุมชนเราสามารถทำเนี้ยจัดทริปเล็กๆนะครับอ๋อมีเขียนเพิ่มมีเขียนเพิ่มได้ครับได้ครับ
เนี่ยคือของเราก็จะทำแบบให้เยาวชนมาเรียนรู้กับเราด้วย แล้วก็ สาธิตให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยสามารถมา ทำอาหารปรุงมีส่วนร่วมกับเรา สามารถที่จะว่าเอากลับไปกินบ้านได้ แล้วก็เราก็อยากจะทำเป็นกระดานให้นักท่องเที่ยวว่า สมมติว่าเดือนนี้เรามาเที่ยวตลาดย้อนยุค เดือนนี้เรามีกิจกรรมการละเล่นของเด็กนักเรียนโรงเรียนนี้ แล้วเดือนต่อไปคุณอยากได้อะไร คุณก็สามารถบอกเราได้ว่า คุณอยากมีส่วนร่วมกับเราในกิจกรรมอะไรอย่างทำแกงโบราณทำขนมโบราณ ขนมพื้นบ้านอะไรแบบนี้คือมันเหมือนเป็นกิจกรรมที่เราจะต้องทำในแต่ละเดือนของตลาดเรา
ครับ
คือเราจะมีการรำกลองยาว เหมือนการถวายเจ้าที่หรือว่า ให้ลูกค้าที่เขามาเที่ยวกับเรานักท่องเที่ยวเนี่ยมีส่วนร่วมกับเราใครอยากมารำกับเรามารำได้
ที่ฟังที่พูดมาผมชอบนะแต่เราลองมองทั้งหมดเนี่ยภาพรวมทั้งหมดเนี่ยเป็นแพ็กเกจในการท่องเที่ยวใน1วันก็ได้ครับมาคุณจะได้เจออะไรก่อนเห็นไหมครับคุณได้มาเดินถนนตลาดนครชุมคุณได้มาลองทำสุดท้ายสิ่งที่คุณได้กลับไปมันได้มากกว่านั้นนะครับโอเคขอบคุณมากครับยอดเยี่ยมเลยนะครับ คิดว่าทำอย่างไร ให้รายได้ที่เกิดขึ้นสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนเขียนใส่โน้ตก็ได้ครับนะครับผมยกตัวอย่างนะครับอย่างเขาบอกว่ารายได้ยั่งยืนวันนี้เราขายผัดไทยได้10ชามพรุ่งนี้หรือ8ชามนั่นถือไม่ยั่งยืนนะ เยอะมากถ้าเป็นโพสต์อีกก็ประมาณ10กว่าใบนะครับอันนี้เขียนมาแผ่นใหญ่มาให้ผมเลยนะครับ มันคงตั้งแต่ของรสชาติถูกป่ะครับปริมาณถูกป่ะครับผมมองอย่างนี้ครับถ้าเราทำให้ชุมชนเราน่าอยู่ชุมชนเราน่าท่องเที่ยวแล้วให้นักท่องเที่ยวอยากมา สม่ำเสมอโดยที่แบบมีมาตรฐานในการดำเนินชีวิตเหมือนเดิม มีการพัฒนาที่เพิ่มขึ้นตลอดเวลาเรื่องของรสชาติอาหารมีอาหารที่แปลกใหม่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่อะไรก็แล้วแต่ผมว่ามันน่าสนใจทุกอย่างนะ การที่ยั่งยืนมันไม่ใช่ยั่งยืนที่ตัวบุคคลนะครับมันต้องยั่งยืนที่ชุมชนเราก่อนแต่อยากให้ทุกคนตั้งมาตรฐานของมันไว้ก่อนว่านครชุมเรามาตรฐานคือ1 2 3 4 5คืออะไร โฟมห้ามใช้เด็ดขาดการแต่งกายแม่ค้าเป็นมาตรฐานแบบนี้ เป็นชุดไทยเนาะน่ารักน่ารักผมจำได้ใส่เกาะอกกันสิ่งที่นครชุมต้องทำเป็นอันดับแรกคือการประชาสัมพันธ์ให้มากขึ้น โดยทุกคนต้องช่วยกันโดยทุกๆสื่อออกมานะครับวันนี้ผมและทีมงานก็ขอบคุณทุกคนครับที่มาร่วมกันเป็น ทำสิ่งนี้จิตอาสาในการช่วยกันคิดเพื่อนครชุมของเราขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
คือที่เขาเข้ามาเนี่ยต้องพูดให้เขาเข้าใจพวกแม่ค้านะคะว่าเขาเข้ามาเพื่อมาดู
มาซึมซับ
มาดูเนี่ยตลาดย้อนยุคเรามีชื่อเสียงขึ้นมาก็เพราะ เครื่องแต่งกายอาหารนะคะภาชนะที่ใส่แล้วก็อัธยาศัยไมตรีเพราะฉะนั้นเราต้องหาจุดเด่นของเราแล้วรักษาตรงนี้ไว้ให้ได้อย่าไป
ห้ามเปลี่ยน
มุ่งเอากำไรอย่างเดียวหรือเอาง่ายๆอะไรเงี้ย
ครับ
นะ
อยากให้คนไทยมาเที่ยวเยอะๆแล้วไม่ใช่มา
พาไปได้นะ
เพื่อตลาดย้อนยุค
ให้คนสาธิตไป
มาเพื่อซึมซับวัฒนธรรมจริงๆ
พาไปเนี่ย
เพื่อซึมซับวัฒนธรรมตลาดย้อนยุคเนี่ยเป็นของแถม
ครับ
เป็นของแถมของนักท่องเที่ยวนะถ้าคุณจะมาดูตลาดย้อนยุคเนี่ย
ทางวัดสว่างอ่ะ
คุณจัดแพ็กเกจมาว่าคุณมาเที่ยวโบราณสถานอะไรเนี่ย
คนเดียว
ครับ
แล้วบ่ายๆคุณค่อยเข้ามาตลาดย้อนยุคมาหาของกินที่อร่อย
มีวัดมีวาไปให้
ไม่ใช่ว่าต้องใจมาเที่ยวตลาดย้อนยุคอย่างเดียว
นั่นพา
เราตั้งเป้าที่เราหวังไว้เนี่ยให้มาแต่เช้าแล้วคุณไปลุยป่าที่โบราณสถานครับผม
ครับ ที่อื่นก่อน ครับ
แล้วช่วงบ่ายเนี่ยปล่อยให้คุณฟรีคุณจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกินหรือว่าจะสั่งกาแฟกินก็เรื่องของคุณแล้ว
นี่คือสิ่งที่เราอยากได้คนที่มาเที่ยว
อยากได้
คนแบบนี้
แบบนั้น
เดี๋ยวเราจะมาลองดูครับว่าเราจะ หาอะไรที่ไม่ใช่โฟมไปใส่ให้กับร้านต่างๆที่เราไปซื้อกันดีกว่านะครับ ลองดูว่าจะสามารถเปลี่ยนเขาได้ไหมนะครับเดี๋ยวเราจะทำขึ้นมานะครับแล้วเอาไปซื้อใหม่แล้วเราไปใส่ใหม่อีกทีหนึ่ง นะครับ เราได้กระทงมา2อันเดี๋ยวเราไปหาร้านใช้กันเราได้เปลี่ยนจากโฟมมาใช้กระทงกันไปครับ ใช้ไปลองใช้ใบตองดูไหมครับ ผมให้ใบหนึ่งลองใส่ใบตองได้ไหมครับช่วยกันเปลี่ยนเนาะ ใส่ใบตองเนาะผมได้มา2 อันผมขอเปลี่ยนอันหนึ่งนะครับ อ๋อแต่ปกติแล้วก็ใช้อยู่แล้วใช่ไหมครับ อ๋อครับ
ถ้าเกิดว่าลูกค้ากลับบ้านมันจะไม่ค่อย
ครับ ครับ เมื่อกี้เราได้ใช้กระทงเรานะครับ แลกกับโฟมให้กับ คนมาซื้อคนหนึ่งนะครับโดยที่เขาก็ยินดีที่ใช้กระทงกับเรานะครับซึ่งเขาน่ารักทั้งคนซื้อแล้วก็คนขายนะครับซึ่งปกติแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็ใช้กระทงอยู่แล้วแต่บังเอิญช่วงนี้มัน ใบตองหายาก นะครับแต่เขาก็บอกอนาคตก็คงกลับมาใช้เหมือนเดิมนะครับรู้สึกดีมากที่เราได้เอากระทงใบตองไปแลกกับโฟมแล้วคนที่นี่เขายอมเปลี่ยนมาทำตามเรานะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่สนุกมากถ้าเรามีกิจกรรมนี้ทุกวันแล้วเด็กเยาวชนหรือคนที่นี่ คนละหนึ่งกระทงผมว่า เราช่วยลดมลภาวะได้มหาศาลนะครับ
ทิศทางของตลาดนครชุมจะไปทางไหน นักท่องเที่ยวคนไทยธรรมดาธรรมดาจะเห็นตรงกันกับเจ้าของบ้านไหม ถ้าพวกเขาเห็นต่างจากชุมชน นครชุมจะยอมปรับ ยอมแลก เพื่อเอาใจนักท่องเที่ยวกระแสหลักหรือไม่ เป็นเรื่องที่ชุมชนนครชุมจะต้องตัดสินใจ เราได้แต่หวังว่าความสวยงามตามอัตลักษณ์ท้องถิ่นดั้งเดิม จะยังคงอยู่ เมื่อเรากลับมาเยี่ยมชมที่นี่อีกครั้งหนึ่ง
วันนี้ผมมาเจอความสุขต่างองศาที่นครชุมกำแพงเพชรครับ ไปครับ